ไม่เกี่ยวจ้ะ
แม่ชีเกี่ยวครับ
แม่ชีไม่เกี่ยว
แม่ชีเกี่ยวฮะ
ไม่เกี่ยว
แม่ชีแม่ชีเกี่ยวแต่เนนที่ไม่เกี่ยว อะไรอยู่วัดเดียวกันไม่รู้เรื่องเลยไง
มีอะไรจ้ะ
คือว่าตอนนี้มันมีผมมีเรื่องจะมาเล่าให้แม่ชีฟังแต่ว่าแม่ชีเนี่ยต้องยอมรับมาก่อนว่าแม่ชีคือแม่ชีราตรี
แม่ชีจะยอมรับได้ยังไงก็ในเมื่อแม่ชีนะไม่ใช่แม่ชีราตรี
อ้าวถ้าเกิดแม่ชีไม่ยอมรับแสดงว่าแม่ชีเนี่ยฆ่าคนแต่ถ้าเกิดแม่ชียอมรับแสดงว่าแม่ชีเนี่ยช่วยชีวิตคนไว้หนึ่งคนเลยครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็ได้ เพื่อเป็นการช่วยชีวิตคนแม่ชีจะยอมรับก็ได้ว่าแม่ชีนะคือแม่ชีราตรี
นั่นไง
เอ้า
ชีราตรี
ยังไงเนี่ยสรุปว่า พี่ราตรียังไม่ตายเหรอ
ก็เห็นเห็นอยู่เนี่ยว่าบินตาย
โอ้โถเอ้ยโอ้โหดูสิน่ะ
ไม่
ก็หนีไปกระโดดน้ำน่ะ
เออ
เออดูสิน่ะหุ่นเป็นปลาไข่นะ เอออยู่สงสัยแช่น้ำนานไปหน่อย
มันอืดนะเนาะ
แม่ชีครับ
จ้ะ
ผมน่ะมีเรื่องอยากจะถามแม่ชีว่าแม่ชีก็อยู่วัดคนเดียวอ๋อแล้วแม่ชีท้องได้ไงเนี่ย
ท้องอืดจ้ะ
อ๋อแม่ชีครับถ้าแม่ชียอมรับแม่ชีคือแม่ชีราตรีผมจะเล่าเรื่องให้แม่ชีฟังแม่ชีเนี่ย เดิมมีชื่อว่าราตรีได้เสือกับแม่ทัพบนตาจนกระทั่งท้องแม่ทัพบนตาบอกว่าจะเข้าไปในเมืองและจะมารับแม่ชีกลับเข้าไปอยู่ในเมืองด้วยแต่ว่านานวันเข้านานวันเข้าแม่ทัพบนตาก็ไม่กลับมาจนแม่ชีนะคลอดลูกแล้วแม่ทัพมนตาก็ยังไม่กลับมาอีกแม่ชีนะน้อยเนื้อต่ำใจคนนู้นก็ด่าคนนี้ก็นินทาหาว่าแม่เป็นลูกไม่มีพ่อเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แม่ชีจึงหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายแต่ตอนที่แม่ชีหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายและรอดมาบทบัญชีเนี่ยเป็นไปมายังไงเนี่ยผมไม่รู้
ทำไมล่ะ
ก็ตอนนั้นผมไม่ได้เล่นด้วย แม่ชีเนี่ยก็ทิ้งลูกให้กับแม่ต่อมเลี้ยงแต่ว่าแม่ชีคงจะรู้แล้วว่าตอนนี้เด็กคนนั้นหายไปหายไปแม่ชีไม่ต้องตกใจแล้วครับว่าหายไปไหนตอนนี้เนี่ยไอ้เด็กคนนั้นน่ะไปอยู่ในเมืองไปอยู่ในเมืองครับ
จ้ะ
เป็นลูกขององค์กษัตริย์สันตระมีชื่อว่าเทพไตร
เป็นความจริงเหรอ
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะอืมไม่ครับแม่ชี
แล้วยังไงจ๊ะ
แต่ทีนี้เนี่ย ต่อมาไม่นานองค์กษัตริย์สันตะเนี่ยก็ถูกใบก้อนเหลืองตายไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้เต่า
นะ
เจ้าก็ถูกยาพิษ
ถูก
ถูกยาพิษเจ้าตาย
เจ้า เอาเจ้าตายก็จ่ายรอบวงเลย
เฮ้ย คนละเจ้ากัน
อ่ะทีนี้องค์กษัตริย์สันตะเนี่ยทรงสวรรคตลงก็ไม่มีใครขึ้นครองราชย์แทนพระองค์ท่านนอกจากองค์เทพไตรองค์เทพไตรขึ้นครองราชย์เสร็จปุ๊บก็สั่งให้ทหารทุกคนเนี่ยขึ้นเฝ้าใครมีคำถามจะถามกับพระองค์ก็ถามขึ้นมาได้เป็นทีให้ออกของราชโรงรานหรือว่าแม่ทัพมนตาเนี่ยถามไปถามเรื่องสร้อยดินสอคอเคล็ดเข้า
เออ เฮ้ย ไอ้เต่า
อะไร
เขามีแต่สร้อยพระสอคอเพชร
ไม่ใช่สร้อยดินสอเหรอ
ไม่มีสร้อยดินสอ
กูก็ว่างั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีสร้อยดินสอแสดงว่ามันต้องมีสร้อยยางลบด้วยนะเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ไปถามเรื่องสร้อยพระสอคอเพชรทีนี้พระองค์ท่านก็บอกกับแม่ทัพมนตาไปว่าสร้อยเส้นนี้เนี่ยติดตัวกับพระองค์ท่านมาตั้งแต่เด็กๆนี่แม่ทัพมนตาก็บอกกับพระองค์ท่านว่าพระองค์ท่านน่ะมาจากใครเป็นลูกของแม่ทัพมนตราเอง
จ้ะ
พระองค์ท่านนะโกรธมากสั่งทหารจับตัวแม่ทัพมนตาไปประหารชีวิตครับ
เป็นความจริงเหรอ ลูกกำลังจะฆ่าพ่อตัวเอง
ใช่
ไม่ได้อยู่ไม่ได้แล้วไปแล้วไป
แม่ชี
ไปไป
แม่ชี
เดี๋ยวจะช้าทำไมรีบไปช่วยก่อน
แอะแอะ
ไปแล้ว
แม่ชีแม่ชีนะเป็นแม่ชีแล้วผมเป็นฆราวาสแม่ชีมันถูกเนื้อต้องตัวผมเดี๋ยวผมเป็นอาบัติไปหาเลย
ทำไม ไม่ชีลืมตัวจ้ะ
จ้ะแม่ชีครับเดี๋ยวผมพาไปแม่ชีออกหน้าไปเลยครับ
ไป เอ้าเธอเป็นคนพาไปก็ต้องออกหน้าสิ
เอาก็เราไปรถซาเล้งอะผมคนขับอยู่ข้างหลัง
อ๋อจ้ะ
แม่ชีไปครับ
แม่ชีไปก่อนนะ
สะดุดนิดหน่อย
แม่ชีวิ่งครับแม่ชีจำครับ แม่ชีจ็อกครับจับ
ไว้ได้แค่นี้จ้ะ
ไปเว้ย
ไอ้เต้า จะรีบไปไหน
กูจะไปช่วยแม่ทัพบนตา
ไม่ต้องรีบหรอกยังไงมึงก็เดินทันแม่ชีแน่นอน
กูไปถึงก่อนกูจะได้ประวิงเวลาไว้ก่อนได้
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องไม่ต้องหรอก มึงเขา
หมายมึงธุระเยอะจัง
เอา เขาอยากคุยกับมึง
จะไปเรียกจะไปเรียก
ไอ้เต้าก็อยากคุยกับมึง
โอ้ต้องคุยกับกูนักหนาหรอก
นี่กูฟังมึงเล่าเนี่ย
ฮะ
นะเล่าหูตั้งแต่ต้นยันจบเลยเนี่ย
อืม
มึงเล่าได้ไงอ่ะ
อ้าวกูออกตั้งแต่ฉากสอง
เล่าโอ้โหเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอ่ะ
โอ้กูวิ่งทุกฉาก
เหรอ
เออเนี่ยรถสบ้ากูร้อนจี่เลยเนี่ย
แต่กูว่าที่กูฟังดูกูว่ามัน
อัง
เหมือนมันจะหายไปเรื่องตอนหนึ่งว่ะ
ไม่หายแล้วกูเล่าหมดแล้ว
หาย
ไม่หาย
นี่ กูว่ามันหาย
ไม่หายไม่หายตอนไหน
ตอนคนรักเด็ก มันหายไปไหนอ่ะ
มึงอยากรู้ไหมล่ะ
อยากรู้
ตามไปดูสิ
อืม